สวัสดี FC ทางบ้าน ขอต้อนรับ บรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ทั้งหมดนี้คือเหรียญทองแดงซีกเสี้ยว อัด โสรส ท่านผู้ชมฮะ ซีก ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นซีกแสงไฟไม่ค่อย balance ใช่ไหมท่านผู้ชมซีก เสี้ยว อัดโสรส ซีก ท่านผู้ชมฮะ ขนาดใหญ่ รองลงมาก็เป็นเสี้ยว อัดโสรสถ้าหากจะให้รายละเอียดกันครบค่อนข้างจะใช้เวลานานเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็ การประกาศรับซื้อราคาของเหรียญแบบคร่าวๆของเหรียญโสรสกันก่อนท่านผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญที่มีขนาดเล็กที่สุดท่านผู้ชมฮะก็คือชนิดราคาของโสรสเดี๋ยวป.ปลาจะดึงภาพมาตรงนี้เลยนะฮะให้ดูกันแจ่มๆชึบโอเคเนาะด้านบนก็เป็นขนาดใหญ่เห็นไหมด้านบนเป็นขนาดใหญ่ฮึบ ฮึบไล่ลงมาท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสักขนาดเดียวก่อนถ้าพูดครบเลยเนี่ยคงจะ เวลาไม่พอท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญโสรสเป็นเหรียญที่ขนาดเล็กที่สุด สำหรับ เหรียญ ชุดซีกเสี้ยวอัดโสรส ถ้าพูดถึงเหรียญโสรสท่านผู้ชมฮะเหรียญโสรสเนี่ยผลิตออกมาก็มี2รูปแบบ นะมี2รูปแบบเอารูปแบบแรกเนี่ยคือเขาก็ผลิตซับซ้อนท่านผู้ชมฮะนะต้องศึกษากันจริงๆนะเอาง่ายๆเลยว่าเหรียญโสรสท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา ถ้านับครั้งเนี่ยรวมทั้งจอสอจุลศักราช จอสอแล้วก็ไปรวมหล่อสอด้วยเนี่ยก็จะมีกันราวๆสัก ผลิตออกมาสัก6ครั้ง ผลิตออกมา6ครั้ง ก็จะมีจอสอจริงๆและจอสอนี่ก็จะมีอยู่3ครั้งแล้วก็มีหล่อสออีก3ครั้ง แยกออกเป็นท่านผู้ชมฮะ บอกกันก่อนตรงนี้เป็น เหรียญโสรสเนี่ยเขาก็ผลิตออกมา2รูปแบบเป็นรูปแบบตาจอปลอด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์ ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็น ตาพระบรมรูปท่านผู้ชมฮะด้านหน้าด้านหลังก็เป็นตราพระสยามเทวานะ เราจะให้ข้อมูลแบบคร่าวๆแล้วก็ราคารับซื้อตอนท้ายๆท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ผลิตออกมารวบรวมทั้งสองรูปแบบเนี่ยราวๆสัก6ครั้งนะ ราวๆสัก6ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นอาเซียวอโสรสด้วยกันเนี่ยก็ถ้าเป็นจอสอเนี่ยจอสอจุลศักราชเนี่ยก็จะ คล้ายๆว่าผลิตออกมาก่อนก็เป็นจอสอใช่ไหมฮะจอสอเป็นจุลศักราชก่อนก็จะเป็นรุ่นของ ตาจปล ช่อชัยพฤกษ์ตาจปลช่อชัยพฤกษ์นะท่านผู้ชมฮะเขาผลิตออกมารู้สึกจะเป็น2จสสำหรับเหรียญโสฬสก็มีจสแรก1236จสที่2ก็จส1244สำหรับเหรียญนี้นะท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะตาจปลจำไว้ท่านผู้ชมนะ ก็เป็นเหรียญโบราณที่น่าศึกษาแล้วก็น่าจดจำนะ ก็เนี่ยตาจปลผลิตออกมา2ครั้ง2จส2ปีจสท่านผู้ชม จำได้ไหมฮะจสแรก1236จสที่2 1244คราวนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเหรียญโสรสในรูปแบบของพระบรมรูปตาพระสยามเทวาใช่ไหมฮะ เนี่ยอันเนี้ยท่านผู้ชมเหรียญเนี้ยรูปแบบเนี้ยรูปแบบที่2เนี่ยเขายังมีการผลิตแบบจอสออยู่นะฮะเขาต่อเนื่องมาจากตรงนี้ไงท่านผู้ชม เดี๋ยวปาลองเล่ารายละเอียด อย่าง ช่อชัยพฤกษ์เนี่ยท่านผู้ชมฮะช่อชัยพฤกษ์เนี่ยเขาผลิตออกมาจอสอแรก1236ใช่ไหมฮะจอสอที่2 1244แล้วก็ยังผลิตรูปแบบจอสอต่อเนื่องมาถึงพระสยามเทวาท่านผู้ชมฮะ ก็พระสยามเทวาเนี่ยเป็นจอสอ1249ต่อจาก1244ก็มาเป็น1249ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะ คือตาพระสยามเทวาเนี่ยมีทั้งจอสอจุลศักราชแล้วก็เลื่อนลงมาเป็นรศรัตนโกสินทร์ด้วย จะงงไหมท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดคร่าวๆฟังกันบ่อยๆเดี๋ยวว่าปาจะมาทำรายละเอียดบ่อยๆให้ศึกษากันบ่อยๆเนาะก็ควรจะรู้กันบ้างเราเป็นชาวไทยท่านผู้ชมฮะเราเป็นชาวไทยก็ควรจะรู้เรื่องเหรียญโบราณกันนิดหนึ่งปามีความรู้แค่ไหนปาก็จะมาเล่าให้ฟังโอเคเนาะก็ง่ายๆว่า ท่านผู้ชมฮะจส1236สำหรับช่อชัยพฤกษ์จสแรก1236จส ที่2ก็เป็นจส1244มีแค่นี้เองท่านผู้ชมฮะ โอเคไหมฮะจส1244อันนี้มาถึงพระสยามเทวาเนี่ยก็ยังเป็นจสแต่ว่าเป็นจส1249 1249พอจบจาก1249แล้วก็จะมาเป็นรสจะมาเป็นรัตนโกสินทร์อีกราวสัก3ปีท่านผู้ชมฮะก็ปีรศ109รศ118แล้วก็รศ124เท่าที่ปะปาทราบข้อมูลแล้วก็ค้นคว้ามาท่านผู้ชมฮะหากปะปาไม่ตกข้อมูล <laughs> ก็ประมาณนี้นะปะปาคิดว่าไม่น่าจะตกท่านผู้ชมฮะ นะก็ผลิตรวมๆแล้วเนี่ยทั้งสองรูปแบบเนี่ยรวมทั้งจสแล้วก็รสเนี่ยผลิตออกมาราวสัก6ครั้ง ราวสัก6ครั้งแต่ว่าจำนวนการผลิตเนี่ยไม่อาจทราบได้ท่านผู้ชมฮะว่าแต่ละจสแต่ละรสนั้นผลิตออกมากี่เหรียญ โอเคเนาะเอาง่ายเลยปัจจุบันวันนี้ก็ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยก็หาพบเจอกันได้ยากถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแบบนี้เก่าๆแบบนี้ท่านผู้ชมก็ยังพอพบเจอได้อย่างช่องของปาปาก็รู้สึกว่าจะได้มากันหลายเหรียญนะได้มากันหลายเหรียญแต่ปาปาก็ต้องการนำเข้าอีก ปาปาก็เลยมาทำคลิปพูดคุยแล้วก็ เล่ารายละเอียดแล้วก็ประกาศรับซื้อกัน โอเคเนาะนี่คือรายละเอียดของเหรียญ ทองแดงโสฬสท่านผู้ชมฮะ สำหรับทางด้านราคาท่านผู้ชมสำหรับทางด้านราคาก็ถ้าผ่านการใช้งานแย่ๆอย่างเงี้ยโดยปกติธรรมดาท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะซื้อขายกันได้แต่ว่าปอปานั้น เห็นว่าปอปานำเข้าเป็นครั้งแรกนักสะสมก็ขอติดมากับเหรียญที่พอจะส่งต่อได้เขาก็ขอส่งเหรียญนี้มาปอปาก็ให้นะแต่ท่านผู้ชมต้องทำใจนะเหรียญแบบนี้ปอปาก็โดยปกติธรรมดาเหรียญสวยเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่หลักร้อยจะไปจบที่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะฉะนั้นผ่านการใช้งานแล้วมีตำหนิชัดเจนแบบนี้นะก็อาจจะซื้อขายกันไม่ได้แต่ปอปาก็ให้แอดมินบอกรับไว้ก่อนเถอะนะเพราะว่าเขาติดมากับเหรียญที่พอจะไปไหวก็ขอกันเหมือนซื้อทิ้งซื้อเทเลยท่านผู้ชมฮะพูดกันตรงๆเลยนะ ก็เหรียญนึงก็ประมาณ10 บาทนะเพราะขอบเขาก็ชำรุดหมดเลยและตัวหนังสือก็ไม่แทบจะมองไม่เห็นละนะโอเคเนาะเนี่ยปาปาก็ซื้อเข้าแรกๆก็เหรียญขอเหรียญ ซื้อขายกันเหรียญละ10 บาทเพื่อเอามาเป็นแบบนำเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะถ้าหากเป็นแบบ สวยขึ้นมาบ้างสวยขึ้นมาแต่เหรียญเนี่ยสวยท่านผู้ชมฮะใครมีแบบขอบ <coughs> ค่อนข้างสวยเหรียญเนี่ยนะขอบค่อนข้างสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังปาว่าเดี๋ยวดูสิเนี่ยท่านผู้ชมขอบเขาค่อนข้างสวยนะเสียดายว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ไม่ใช่เดิมๆท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญที่ไม่ใช่เดิมๆ ถ้าหากเดิมๆแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะมีความเป็นทองแดงอยู่แบบนี้แต่ว่าสภาพเหรียญสักสะอาดแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญนึงก็จะซื้อกันได้เป็นหลักร้อยเลยนะท่านผู้ชมนะ หลักร้อยแต่ว่าเหรียญนี้น่าจะโดนความชื้นโดนความแบบ เปียกฝนเปียกน้ำมาประมาณนั้นนะสีเขาก็จะจางนึกออกไหมฮะสีเขาจะจางโอเคเนาะอ่ะก็จะซื้อกันได้ถ้าขอบแบบนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้กันหลักร้อย ลองสังเกตในช่องของปาปาท่านผู้ชมนะปาปาก็จะพยายามแบบ ตึงๆช่วยๆทางด้านราคาถ้าระดับเนี้ยท่านผู้ชมฮะนะถ้าหากว่า เป็นเหรียญเดิมๆนะเหรียญเดิมๆเขาจะออกเดี๋ยวปาปาให้ดูตัวอย่างเหรียญเดิมๆเขาจะค้ำแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเหรียญอัดแต่ว่าเอารูปแบบของเดิมให้ดูเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาดำก็จริงเขาเป็นเหรียญเดิมนึกออกไหมฮะเหรียญเดิมอ่ะ เหรียญเดิมท่านผู้ชมมาทางด้านหน้าด้านหลังอันนี้น่าจะโดนความชื้นหรือไม่ก็เจ้าของเดิมอาจจะ ล้างมานะขัดทำความสะอาดมาก็เลยออกสีผิวแบบนั้น แต่ว่าเหรียญนี้ขอบเขาสวยอ่ะถ้าล้างมาแบบเหลืองๆแบบนี้ก็จะได้กันประมาณเหรียญนึงก็ประมาณแบบ60 50 70อะไรประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะก็จะอยู่ประมาณราวๆนี้ท่านผู้ชมมาสำหรับทางด้านราคาเนาะอ่ะโอเคนะฮะปาปาได้มาเหรียญสวยๆจะมีเหรียญอะไรเอ่ยที่จริง ที่จริงเดี๋ยวนี้เขาก็คมชัดดีท่านผู้ชมฮะนะแต่ว่า ถ้าผิวเขาตรงเนี้ยไม่เป็นแผลเป็นเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็จะได้กันนะถ้าขอบอย่างนี้บ้าง ด้านหลัง ไม่มีแผลเป็น ด้านหน้าไม่มีแผลเป็นถ้าขอบเขาโอเคนะท่านผู้ชมฮะก็จะได้กันอยู่ที่ราวๆหลักร้อยนะเพราะสีจางๆกันบ้างอะไรบ้างจะมีอยู่เหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะเหรียญเนี้ยเดี๋ยวป้าป๋าให้ดูพอมาเหรียญเนี้ยนะ ดูด้านหน้าดูด้านหน้า ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยข้างล่างเขายังคมชัดอยู่ ถ้าดำเป็นแผ่นๆอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าดำเป็นแผลเป็นเนี่ยราคาเขาก็อาจจะตกลงไปใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมาก็รับได้เหรียญเป็นร้อยเหมือนกันท่านผู้ชมฮะถ้าด้านหน้าแบบนี้ดูด้านหลังก่อน เนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี้ย ถือว่าสวยนะสวยในสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็ถ้าขอบชัดเจนแบบนี้เลยขอบไม่เสียเลยท่านผู้ชมเห็นนะเสียน้อยมากทางด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านึกออกไหมฮะเนี่ยเอาแบบเนี้ย ตัวหนังสือคมชัดด้านหน้าด้านหลังเครื่องราชท่านผู้ชมเห็นไหมลองสังเกตดูนะ พระสยามเทวานะแต่ถ้าถามว่าครบวงจรไหมไม่ครบท่านผู้ชมฮะถ้าครบก็เล่นกันแบบผ่านเกตเป็นพันเลยท่านผู้ชมหลักพันจะกี่พันเท่านั้นเองแต่เราพูดถึงในส่วนของเหรียญผ่านการใช้งานสภาพดูดีท่านผู้ชมฮะถ้าอย่างเหรียญเนี้ยลองส่งรูปดูท่านผู้ชมฮะปะก็รับได้หลักร้อยร้อยกว่าถ้าสวยกว่านี้ก็ว่ากันเป็น200 200อาจจะ300ด้วยซ้ำลองดูก่อนท่านผู้ชมฮะถ้าอย่างเหรียญนี้ก็น่าจะอยู่กันที่หลัก20 30 40 บาทนะ เพราะสีเขาเริ่มจางน่าจะ ทำความสะอาดกันมาบ้างเดิมๆท่านผู้ชมฮะหากเป็นถ้าไม่มีแผลเป็นก็จะสูงกว่าสีฟ้า50 บาทอยู่แล้วเนาะแต่ก็แน่นอนท่านผู้ชมมาเป็นนั้นผ่านการใช้งานมามากที่อย่างนี้ก็ไม่เกินเราก็จะขอดูทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังท่านผู้ชมฮะอย่างเหรียญนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเหรียญละ15 บาท20 บาทอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะ วันนี้เราก็มีสภาพเหรียญมาให้ดูเป็น ตัวอย่างท่านผู้ชมฮะทั้งเหรียญเสียเยอะๆแล้วก็เหรียญผ่านการล้างแต่สภาพดูดีนะแล้วก็เหรียญไม่ผ่านการล้างสภาพดูดีอย่างนี้ปอปาถือว่าเป็นเหรียญดูดีแล้วท่านผู้ชมฮะเนาะเนี่ย ก็อาจจะได้หลัก100 150เดี๋ยวลองส่งมาใหม่ท่านผู้ชมฮะใครที่มีเดี๋ยวปอปาช่วยกำกับราคาแล้วถ้าหากเป็นสภาพอย่างนี้เดี๋ยวปอปาเข้าไปเช็คช่วยนะเดี๋ยวปอปาจะฝากบอกแอดมินไว้ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญทองแดงท่านผู้ชมฮะทองแดงในชนิดราคาโสฬสกันก่อนนะก็เดี๋ยวป้าปาจะต้องวนกลับมาทำไปเรื่อยๆเพราะว่าป้าปาประกาศรับซื้อแล้วป้าปาก็จะทำไปเรื่อยๆทางด้านราคาก็ตามที่ป้าปาบอกท่านผู้ชมฮะนอกสภาพแบบนี้ก็อยู่กันที่หลัก10ถึงหลักร้อยใช่ไหมฮะอย่างที่ป้าปาบอกไปแต่ถ้าอยากหากท่านผู้ชมฮะถ้าหากเป็นอย่างนี้เลยนึกออกไหมฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นชนิดราคานี้ด้วย ราคาราวๆสัก400ท่านผู้ชมฮะนะ400 ก็ผ่านการตรวจสอบจากปานะอันนี้เหรียญซี่ขนาดใหญ่สุดท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวค่อยทำคลิปกันใหม่ก็มีความหวังแน่นอนท่านผู้ชมนะก็ตอนนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับโสฬสกันก่อนเนาะชนิดราคาของโสฬสกันก่อนอ่ะใครที่มีฮะ สวยๆสวยจริงๆน่าจะมีนักสะสมเนี่ย น่าจะเก็บกักไว้อยู่ท่านผู้ชมฮะลองนะเอาสวยๆส่งมาดูก่อนเนาะเดี๋ยวป้าอาจจะตีราคาให้ระดับ2 3 400กันไปเลยนะสวยจริงๆอาจจะถึง400พูดภาพรวมทุกชนิดราคาเลยท่านผู้ชมฮะนะหากสวยจริงๆเนี่ย ถึง <coughs> 400 กันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ ชนิดนี้ชนิดนี้ชนิดนี้ต่อกันไปท่านผู้ชมฮะให้ป้าวนไปเรื่อยๆเนาะโอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครมีเหรียญทองแดงชนิดราคาโสฬสหรือว่าชนิดราคาอัด เซี่ยวซี่ก็สามารถติดต่อช่องของป้าได้ท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันจริงๆตามสภาพเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ